สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ถนนบริเวณนี้ก็กว้างขวางทีเดียวนะครับถนนสองสี่นะครับ ถนนสองสี่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งถนนภายในตัวอำเภอปราสาทก็สวยงามทีเดียวครับ วันนี้อากาศครึมๆครับเหมือนฝนจะตกปล่อยๆนะครับวันนี้ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลปราสาทครับ ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่ของอำเภอปราสาทเลยนะครับแยกไฟแดงใหญ่ นี่คือสี่แยกปราสาทนะครับตามชื่อแยกเลยนะครับแยกปราสาทอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นแยกขนาดใหญ่เลยนะครับแยกนี้ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นอำเภอใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็เจริญนะครับอำเภอนี้ ถ้าเลี้ยวซ้าย บริเวณของแยกนี้ก็จะไปอำเภอกาบเชิงนะครับไปอำเภอกาบเชิงไป ด่าน เขาเรียกอะไรครับด่านชายแดนไทยกัมพูชาช่องจอมนะครับไปด่านช่องจอมนะครับ ไปตลาดช่องจอม ด่านช่องจอมแล้วก็อำเภอกาบเชิงนะครับถ้าเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเข้าเมืองสุรินทร์ถ้าตรงไป ก็ไปอำเภอประโคนชัยอำเภอนางรองหนองกี่หนองบุญมากนั่นแหละครับนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ ถ้าตรงไปนะครับ วันนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ฝนลิ่นครับพี่น้องครับ ไปชมบรรยากาศของ ถนนสองสี่ช่วงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์กันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปประโคนชัยก็สามสิบเจ็ดกิโลนะครับไปโคราชหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเมตรนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับวันนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ